คนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหลังน้อยของหญิงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ พามาชมสวนที่เชียงรายกัน นี่อย่างต้นนี้ต้นแรกเลยสวยมาก เข้ามาถึงบ้านคือสะดุดตามากๆเลยอะ Search Google เขาบอกว่าต้นนี้คือมะม่วงงาช้างแดงนะคะ สวยมะ ทั้งสวนเนี่ยสารพัดมะม่วงเลยอะ อันนี้อะไรอะน้ำดอกไม้ด้วยไหมนะ ดูสิทุกคนมันดกจัดเลยอะ ดกมากเลยเห็นไหมคะ ส่วนต้นนี้ไม่รู้ทุกคนเห็นลูกมันไหมนะ คือส้มโอ <laughs> ส้มโอ แล้วก็จะมีพวกต้นมะปรางมะยงชิด อันนี้เป็นละมุดนะคะ ละมุดที่นี่หวานมาก ลูกใหญ่เนื้อเยอะมาก กับอันนี้ ดูออกไหมลูกอะไร ลูกพลับทุกคนมันเพิ่งออกลูกอ่อนๆ เต็มต้นเลย เล้าไก่ของเราจะมีอยู่ประมาณหกเจ็ดเล้าอะค่ะ ตะลิงปิงจ้า ส่วนต้นนี้นะคะ ลิ้นจี่ ชมพู่มะเหมี่ยวนะคะกำลังออกลูกอ่อนๆ เงาะเพิ่งออกทุกคน จริงๆแล้วหลังบ้านเราก็มีหลายอย่างนะคะ อย่างอันนี้ก็ฝรั่งนะคะ กล้วยเอยแล้วก็อันนี้ขนุนเอยเดี๋ยวจะมาแกะเนื้อขนุนให้ดู แม่แกะไว้ให้แล้ว ว่ามันแบบเด็ดขนาดไหน ขนุนที่สวนหญิงอร่อยมาก เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ ขอโชว์หน่อยเถอะทุกคน เพราะว่าขนุนต้นนี้มันคือความภาคภูมิใจ ดูซะก่อน เนื้อหนาเตอะมาก และก็กรอบหวานด้วย อืม เห็นไหม เลิศ